สวัสดีค่ะ คนวันพุธ แม่หมอมาบอกดวงแล้วนะคะ สัปดาห์ที่2ของเดือนตุลา จากวันที่8ถึง14นะคะ คุณเกิดวันพุธสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์ค่ะ High Priestess หรือนักบวชหญิงค่ะ หน้าไพ่บอกถึง ตัวแทนแห่งความสวยหรือผู้หญิงสวยนะคะ หรืออารมณ์ศิลปิน อารมณ์ซับซ้อนค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงสัปดาห์นี้ การใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงาน หน้าไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ มาฟังคำทำนายสัปดาห์นี้ค่ะ คนวันพุธนะคะ การเงิน จากวันที่8ถึง14 การเงินดีค่ะ หมดไปกับการช้อปปิ้ง ซื้อหาของตามใจตัวเอง ช่วงฟุ่มเฟือยค่ะ ใช้จ่ายไปกับของไม่จำเป็น จ่ายเพื่อความสุขทางใจนะคะ มีโชคการเงิน มีคนให้โดยเสน่หา สำหรับผู้หญิงวันพุธค่ะ ส่วนคุณผู้ชายวันพุธก็จะจ่ายไปเพื่อสาวๆ ดูแลด้วยความเต็มใจค่ะ มาการงานคนวันพุธนะคะ การงานดีค่ะ แต่อารมณ์แปรปรวน คิดมากกังวลใจ หรือสับสนในตัวเองเกี่ยวกับงานค่ะ ช่วงนี้ งานให้ งานที่ถูกโฉลกดี ในสัปดาห์นี้นะคะ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับงานแฟชั่น เสริมสวย นักแสดง นักร้อง งานกลางคืน พริตตี้ MC นางแบบประมาณนี้นะคะ สรุปได้ว่างานอะไรที่ทำก็ขอให้มี สติควบคุมอารมณ์นะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหา ก็จะดีไปเองนะคะ มาความรักค่ะ ระวังรักต้องห้าม หรือรักสามเศร้านะคะ อาจมีความรู้สึก ไปหลงรักคนมีเจ้าของ สำหรับคนโสดและคนไม่ และรวมถึงคนมีครอบครัวด้วยนะคะ ให้ระงับใจไว้ในช่วง7วันนี้ ให้ตลอดรอดฝั่งกันด้วยนะคะ มาสุขภาพคนวันพุธค่ะ 8-14 ตุลา เกี่ยวกับจิตใจค่ะ เป็นช่วงสับสนกังวล บางคนก็ฟุ้งซ่านเลยล่ะค่ะ อาจมีได้พึ่งยาคลายเครียดจากคุณหมอค่ะ ก็จะดีขึ้น หรือบางคนผู้หญิงอาจมีปัญหา ระบบภายในหรือทาง หรือรอบเดือน ผิดปกติก็ได้นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพคนวันพุธ ข้อควรระวังค่ะ ระวังความคิดช่วงนี้ ให้คิดดีคิดถูก แล้วก็ทำสิ่งที่ดี ก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยดีนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาหลายเดือนแล้วค่ะ แม่หมอตั้งใจมากๆด้วยความรัก ในการดูดวงนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอ แล้วจะได้มาพบกันอีกในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ